ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดนะครับ คลิปนี้ผมก็จะลงวันอังคารที่สองนะครับ เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ คลิปโหลดเสร็จก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ได้ของดีมาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะได้รูปหลวงพ่อกวยมาด้วยนะนะครับ นี่ได้บานใหญ่มาเลย อันนี้ผมน่าจะห้อยที่บ้านนะครับ ได้ซีลเดิมๆเลยนะเนี่ยนะครับ ซีลเดิมๆเลย ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ นี่ได้หลวงพ่อกวยมานะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครรับหรือเปล่านะ แท้ด้วยนะนะครับ นี่ตอกเลขโค้ดนะครับ มีปั๊มมีปั๊มโค้ดตรงไหนอีกปะ นี่นะครับ อ่ะประมาณนี้ มาเรามาดูพระกันครับ รายละเอียดผมก็ได้จดข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้อมูล ตัวหนังสือไก่เขียมากเลย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ราคาเห็นไหมแทบจะไม่มีหลักร้อยเลยนะครับ มาเรามาดูกันทีละรายการเลยนะครับพี่ๆขออนุญาตดูพระกล่องก่อนแล้วกันเนาะมา พระกล่องนะครับก็จะมี อันนี้นะครับ เป็นเหรียญอันนี้น่าจะหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะผมได้มาเขาก็มีเขียนอย่างนี้ให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูเหรียญกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะ อ่ะพิจารณาดูได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ปีสองสี่กว่านะครับ ผิวก็จะขรุขระขรุขระหน่อยนะ อ่ะ มีใครสายหลวงพ่อเดิมไหมครับช่วยผมพิจารณาหน่อย อ่ะ อ่ะ อันนี้เอาไป เอาไปเท่าไหร่เอาไปยี่สิบห้าบาทแล้วกันอันนี้อ่ะอันนี้หลวงพ่อเดิม ชึบชึบ มาเรามาดูพระกล่องอันนี้เจริญพรบนนะครับเจริญพรรุ่นสองหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับเขาบอกว่าเจริญพรสองนี่เขาก็เล่นกันเหมือนกันนะ อ่ะดูสวยไหม สวยอยู่นะผมว่าสำหรับหลวงพ่อพัดนะครับ นี่เป็นเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่เนาะ เปิดไว้หกสิบห้าบาทนะครับไม่รู้ว่าจะปล่อยได้หรือเปล่านะหลวงพ่อพัดเนี่ยเครียดเหมือนกันนะผมเนี่ย มารายการนี้ครับเป็นหลวงพ่อเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีสามเจ็ดนะอันนี้เปิดไว้ร้อยเดียวนะครับหลวงพ่อแดงปีสามเจ็ดนะครับหลังยันนะครับ นี่ยันประจำตัวหลวงพ่อแดงปีสามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐผมมีเหรียญด้วยนะเหรียญย้อนยุคนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูทีหลังนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับนี่ รายการนี้แพงมากเลยนะนะครับรายการนี้แพงมากเลย นะครับออกที่วัดพลานุภาพจังหวัดปัตตานีนะครับพ่อท่านพรหมเป็นคนสร้างนะ นี่นะครับพ่อท่านพรหมนะครับปีห้าห้าด้วยพิธีใหญ่นะครับ นี่อันนี้เอาไว้เอาไปเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาท รายการต่อมารายการนี้ครับรายการนี้คือครูบากฤษณะนะครับปีสี่เจ็ดบอกเลยว่าไม่อันเนี้ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับหมายถึงราคากลางนะ นะครับนี่เฮ้ยอันนี้ทองคำปะวะลืมดูเลย อ่ะ ไม่น่าใช่น่าจะเป็นแผ่นตะกรุดอะไรสักอย่าง นะครับอันนี้เป็นครูบากฤษณะนะครับ น่าจะเป็นพระทางภาคเหนือนะรุ่นบูชาครูอันนี้เอาไปแปดสิบบาทนะครับได้กำไรห้าบาท รายการต่อมารายการนี้ครับ รายการนี้คือหลวงพ่อคงนะครับย้อนยุคนะปีหกหนึ่งนะครับ หลวงพ่อคงนะครับนี่รูปท่านจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เหรียญแท้ด้วยนะครับ เห็นอย่างนี้อ๋อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ อ่า เหรียญนี้ก็เอาไปที่เจ็ดสิบห้าบาทครับได้กำไรห้าบาทเหมือนเดิม รายการต่อมา รายการนี้ครับอันนี้เป็นหลวงรูปหล่อหลวงพ่อพัดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อพัดนะ นะครับรูปหล่อนี่ ต่อโค้ดยันมิหรือเปล่าตรงนี้ตรงหน้าอกตรงสังคตินะครับ เป็นรูปหล่อเนาะนะครับอันนี้ไปสี่สิบบาทครับ สี่สิบบาทนี่อันนี้ของดีทีเด็ดเลย นี่นะครับอันนี้หลวงพ่อโมนะครับจังหวัดชัยนาทน่าจะสายหลวงพ่อกวยนะครับน่าจะสายหลวงพ่อกวยนะ เป็นหลวงพ่อโมนะครับนี่ ต่อโค้ดยันมิตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยเหมือนกันนะนะครับ เฮ้ยแต่ราคาเดิมสองร้อยว่ะอันนี้ผมเอาหกสิบบาทนะอันนี้ราคาเดิมนะครับก็เขียนไว้บนกล่องสองร้อยนะแต่ผมเอาหกสิบนะครับ อันนี้หลวงพ่อโมสายชัยนาทนะครับน่าจะสายหลวงพ่อกวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับเคยได้ยินชื่ออยู่นะครับหลวงพ่อโมหลวงพ่อโมอ่ะ มาเรามาดูพระเหรียญกันครับผม ไล่ไปทีละรายการเลยนะรายการแรกนะครับรูปหลวงพ่อกวยนะครับหกสิบบาทก็น่าจะเป็นรูปนี้นะครับ นี่รูปหลวงพ่อกวยนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่ายันดวงแก้วหรือเปล่านาชาลิติน่าจะใช่นะนะครับแต่ออกวัดไหนไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ศึกษานะครับเพราะว่ารูปแบบนี้ยังไม่เคยได้มานะครับได้มาครั้งแรก รายการต่อไปเป็นพระผงหลวงพ่อกวยปีหกห้านะครับนี่ อันนี้เป็นพระผงหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับได้นามบัตรมาด้วยนะนะครับปีหกห้าเนาะนะครับ อันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทครับ พระผงหลวงพ่อกวยนะครับมวลสารเดิมๆนะครับต่อไปเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดก็คืออันนี้นะครับปีห้าห้านะครับ เขาเรียกว่าเนื้อนิกเกิลหรือเปล่าก็ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นะครับมา นี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับปีห้าห้าอันนี้ออกวัดช้างให้นะครับ มีสองเหรียญนะครับแต่ว่าราคาไม่เท่ากันนะ นะครับ อันนี้เอาไปที่หกสิบบาทครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับอันนี้เอาหกสิบบาทนะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อสาครนะครับสักครู่นะครับ หลวงพ่อสาครปีสี่หกนะครับนี่ ปีสี่หกทันท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ แท้ด้วยนะครับออกตรงวัดตรงที่นะครับหลวงพ่อสาครนะครับนี่ต่อโค้ด ผมมีข้อมูลให้ดูด้วยนะนะครับ นี่ปีสี่หกนะครับ แท้ด้วย ใครสายหลวงพ่อสาครครับ อ่า อันนี้เปิดไว้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับอันนี้เปิดไว้เจ็ดสิบห้าบาทนะสำหรับหลวงพ่อสาครนะครับแท้ด้วยเอาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับองค์นี้เนาะ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปคือหลวงปู่ทวดคอกหมูนะครับ น่าน่าจะเป็นวัดคอกหมูนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ต่อโคตรหมูเก้าตัว สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับ ขออนุญาตตั้งใจส่องก่อน ชึบชึบ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หกสิบห้าบาทครับอันนี้เปิดไว้ที่หกสิบห้าบาทครับหลวงปู่ทวดนะครับ น่าจะแพงอยู่นะผมว่า น่าจะหลักร้อยนะ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปคือเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเดียวกันเลยแต่องค์นี้เลี่ยมมานะครับ สวยมากตอนแรกผมกะว่าผมจะเก็บเองนะเนี่ยนะครับ ปีห้าห้าเหมือนกันนะนะครับรุ่นเดียวกันแต่อันนี้เลี่ยมมา องค์นี้เปิดไว้เจ็ดสิบบาทครับพร้อมเลี่ยมนะครับเปิดไว้เจ็ดสิบบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับก็คือสมเด็จนะครับ สมเด็จรายการนี้นะผมว่าต้องเป็นพระดีแน่ๆเลยนะครับ นะต้องส่องมวลสารใกล้ๆนะครับแบบเห็นเนื้อดีมากนะเป็นเม็ดทรายนะครับแต่ว่าเป็นเม็ดทรายแบบแข็งๆนะ ไม่มีหลุดล่อนเลยนะครับประเด็นคือผมดูหลังไม่ได้นะครับเป็นตลับพุนะครับ ผมดูหลังไม่ได้นะ ตอนแรกอะผมกะว่าผมจะแกะออกมานะครับว่าอยากผมอยากดูด้านหลังไงว่ามันเป็นยังไงนะแต่ผมกลัวผมใส่กลับไม่ได้ผมก็เลยแบบ เออไม่แกะดีกว่านะครับเพราะว่าผมใส่กลับคืนไม่เป็นนะ อันนี้ก็ ไม่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับ คาถานะชาลิตินะครับ อันนี้เปิดไว้ที่เจ็ดสิบบาทครับพี่อันนี้เป็นตลับพุด้วยเอาไปเจ็ดสิบบาทครับ มารายการต่อไป หลวงปู่จือปีห้าเก้านะครับหลวงปู่จืออยู่ไหนเอ่ย สวยมาก เหรียญนี้สวยมาก ชึบชึบ นี่ครับหลวงปู่จือ เป็นผิวไฟนะครับ ต้องดูยังไงมันถึงจะเห็นความสวยพอมันอยู่ในกล้องเนี่ยเหมือนองค์พระจะซีดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับหลวงปู่จือ เจริญพรล่างนะครับสวยมาก นี่ ยันประจำตัวท่านปีห้าเก้านะครับ นี่นะครับสวยมากเลย อันนี้นะครับเอาไปที่ ห้าสิบบาทหลวงปู่จือเอาไปห้าสิบบาทนะครับ รายการต่อไปเป็นสอดอเนื้อผงน้ำมันนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ผมว่าเอาหลวงพ่อกวยแน่ๆนะ ผมส่งไปถามพี่ๆนะครับพี่เขาบอกว่าต้องแกะออกมาดู นะครับต้องแกะออกมาดูจะแกะยังไงเราแกะไม่เป็นนะครับ เลี่ยมเก่ามากนะครับผมว่าน่าจะเป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยหลังเรียบนะครับปีหนึ่งห้านะผมผมเดานะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อผงน้ำมันแน่นอนนะ อยู่ในเลี่ยมเดิมแบบนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเลี่ยมเก่าๆเลยนะ นี่เลี่ยมจนมีฟองอากาศขึ้นแล้วอะแสดงว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วเนี่ย นะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลังเรียบนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ ปล่อยไปที่แปดสิบบาทนะครับองค์นี้ขอแปดสิบบาทนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ โอ้ถ้าเป็นหลวงพ่อกวยจริงนี่ผมว่าหลักร้อยต้องมีนะครับหลักร้อยต้องมีนะต่ำๆนะครับผมไม่มั่นใจนะครับ จะส่งไปให้พี่ๆมันก็จะเสียเวลานะครับ หรือว่าจะเก็บไว้เองดีวะ อ่ะเดี๋ยวเขาว่ากันต่อไปเป็นหลวงปู่หงนะครับ หลวงปู่หงรายการนี้ครับ นี่ เหรียญปีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เปิดไว้แปดสิบบาทครับเปิดไว้แปดสิบบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับ ได้ผมได้มาแพงจริงๆนะปกติผมไม่เปิดแพงขนาดนี้นะ นะครับอันนี้เอาไปแปดสิบบาทครับ รายการต่อไปนะครับคือหลวงพ่อแดงย้อนยุคนะครับปีหกหกเนื้อชนวนนะครับ นี่หลวงพ่อแดงนะครับแท้ด้วยนะ หลายร้อยนะครับเห็นอย่างนี้หลายร้อยนะ นะครับ นี่ปีหกหกนะครับสองห้าหกหก เป็นเนื้อชนวนลมดำนะครับนี่ ลองไปดูประวัติ จัดสร้างองค์นี้ดูนะครับปีหกหกนะพิธีใหญ่นะครับ ไอเนื้อมวลสารเนี่ยเขาก็เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อแดงที่แบบ อันเนี้ยมามามาหลอมแล้ว มาปั๊มขึ้นมาใหม่เนาะเขาเรียกว่าเนื้อชนวนลมดำประมาณนั้นเหรียญนี้นะครับเปิดไว้ที่ แปดสิบบาทเหมือนกันครับหลวงพ่อแดงปีหกหกเปิดไว้แปดสิบบาทครับเพราะว่าผมได้มาแพงจริงผมได้กำไรองค์ละห้าบาทเองนะสำหรับสำหรับพระเหรียญเนี่ยนะครับ รายการต่อไปคือ หลวงพ่อสาคร หลวงพ่อสาครอันไหนเอ่ยอันนี้นะครับ นี่เหรียญนี้หลวงพ่อสาครเหมือนกันเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสาครนะครับนี่ต่อโค้ดยันนะนะครับ ผิวไฟแจ่มๆเลยเฮ้ยมีรอยสักตรงหน้าอกด้วยอ่ะใช่รอยสักไหมอ่ะ เขาทำละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่ครับผิวไฟสวยๆเลยเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสาครนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงปู่ทิมแบบนี้นะครับ โอ้ นี่ถอดพิมพ์มาจากหลวงปู่ทิมเลยนะเนี่ยด้านหลังอ่ะ ก็ยังว่าเป็นลูกศิษย์นะครับ สวยมากผิวไฟสวยมาก ชิบชิบซูมอย่างนี้ดีกว่าเออทำไมไม่ซูมอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ เหรียญนี้นะครับเปิดไว้ที่ ที่เท่าไหร่เอ่ยเปิดไว้ที่เก้าสิบบาทนะครับผมได้มาแปดสิบผมปล่อยเก้าสิบนะนะครับขอขออนุญาตปล่อยเก้าสิบนะครับพี่เพราะว่าผมได้มาแพงจริงนะครับ ชุดนี้ได้มาแพงจริง อ่ะรายการต่อไป รายการต่อไปคือหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมครับนี่ แท้ด้วยนะ แต่ไม่แพงนะครับปีสามกว่า นะครับ อันนี้นะครับเปิดไว้ที่หกสิบบาทครับหลวงพ่อเกษมนะครับแท้ด้วยนะครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อว่าน น่าจะเนื้อว่านเลยผมว่า ไอ้ยะส่องยังไงให้มันชัดเนี่ย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน รู้แต่ว่าแท้นะครับอ่ะอันนี้เปิดไว้หกสิบบาทครับหลวงพ่อเกษมรายการนี้นะครับ รายการต่อไปคือรูปหล่อหลวงพ่อกวยปีสามสามครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยปีสามสามนะครับ ลองหาในเว็บได้นะครับมีนะครับ ปีสามสามนะแต่รุ่นนี้ไม่แพงนะ งงเหมือนกันว่ารุ่นนี้ไม่แพงนะครับ นี่ นี่นะครับหลวงพ่อกวยปีสามสามนะครับ เดี๋ยวผมลองหาในเว็บให้ดูดีกว่า สักครู่นะครับ นะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับปีสามสามเนาะวัดโคสิ ออกวัดโคสีเหรอราคาก็จะอยู่หลักร้อยนะนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้คนไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ ปีสามสาม อันนี้เปิดไว้ที่ ที่หกสิบบาทครับองค์นี้เปิดไว้หกสิบบาทนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ รายการต่อมาคือหลวงปู่ทวดรายการนี้นะครับเป็นเนื้อแร่นะ อันนี้น่าจะเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะผมว่า นะครับอันนี้หลังยันพุทโธน้อยนะครับเป็นทวดว่านเนื้อแร่นะครับ ว่านผสมแร่นะครับนี่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเม็ดทรายเสกหรือเปล่าเพราะว่ายันพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ เนี่ยมันเม็ดเหมือนเม็ดแร่จะโผล่ขึ้นมานะ นี่นะครับอยู่เต็มไปหมดเลย นี่เป็นปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะอันนี้น่าจะของวัดววรนะครับ นี่ทวดหลังยันอันนี้น่าจะเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะครับ อันนี้นะครับเปิดไว้ที่ห้าสิบห้าบาทครับได้กำไรห้าบาทอันนี้หลวงปู่ทวดคุณแม่บุญเรือนเอาไปห้าสิบห้าบาทนะครับ รายการต่อไปต่อมาต่อไป รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือนะครับนี่มาแล้ว rare item นะครับ นี่หลวงพ่อพรหมขนอนเหนือแท้ด้วยรุ่นพิเศษนะครับปีสองเจ็ดนะครับนี่หลังยันแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับเปิดไว้หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ ราคายังไม่แพงนะสำหรับหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนารายณ์ทรงครุฑนารายณ์ทรงเมืองอะไรอย่างเงี้ยราคาหลักพันนะครับสามสี่พันห้าพันประมาณนั้น ผมมีอยู่เหรียญหนึ่งนะแต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อนะครับ เหรียญนั้นขายได้ประมาณหกเจ็ดร้อยนะ นะครับเก็บไว้อยู่ นี่ครับอันนี้แท้ด้วยเอาไปหกเอยเอาไปร้อยหกสิบบาทนะครับ นี่บล็อกสายฝน เหรียญนี้ก็แท้นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือปีสองเจ็ดนะครับเอาไปร้อยหกสิบบาทนะครับสำหรับหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือ มารายการต่อไป หลวงพ่อขอมปีสองศูนย์จังหวัดสุพรรณนะครับแท้ด้วยนะอันนี้นะครับ อันนี้แท้ด้วยนะครับแต่ราคานี่ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันหลักร้อยหรือหลักพันนะ นะครับ นี่ ดูยังไงดีดูอย่างนี้เนาะ เป็นเหรียญแท้ด้วยนะครับ นี่รุ่นเสาห้า เออผมเคยเห็นใน TikTok นะที่เขาแบบใช้ปืนยิงยิงพระเหรียญนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยยิงไม่เข้านะผมเห็นในในคลิป TikTok นะ ยิงไม่เข้านะครับ แล้วก็หลวงปู่แหวนปีสองศูนย์อะเหรียญนั้นก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะ อันนี้หลวงพ่อขอมเหรียญนี้ก็ยิงไม่เข้านะครับผมเห็น คลิปใน TikTok นะครับที่เขาถ่ายคลิปยิงเหรียญพระนะครับหลวงพ่อขอมเนี่ย เนี่ยแท้ด้วย องค์นี้เปิดไว้ที่ โอ้โหห้าสิบบาทครับพี่ ขายเป็นพาเกเลยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดปีห้าหกครับ อ่าเหรียญนี้ก็ราคาไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยครับ หลวงปู่ทวดนะครับปีห้าหก นะครับนี่เหมือนนักกล้ามเลยเนาะ นะครับ ด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายครับ นี่ เลขโค้ดอยู่ข้างๆแบบนี้ ราคากลางอยู่ประมาณสามสี่ร้อยนะครับ ผมเห็นเขาเอาไปเลี่ยมไปเลี่ยมเลนนะครับโอ้โหเรามาตั้งขายนี่องค์ละห้าหกร้อยเลี่ยมเลนโคตรสวยเลย นะครับ ถ้าเหรียญนี้ปล่อยไม่ได้ผมก็จะเอาไปเลี่ยม อ่ะอันนี้เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับสวยมากอันนี้ปีห้าหกนะครับเปิดไว้ที่ อ้าวไม่ได้เขียนราคาไว้ อ่ะขออันนี้ขออนุญาตวางก่อนผมลืมราคาไม่ได้เขียนไว้ลืมนะครับ เขียนไว้แต่พศ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่หงรุ่นแรกครับแท้ด้วยประเด็นคือแท้ด้วย นี่ครับหลวงปู่หงรุ่นแรกครับ มาชมความสวยกัน เหรียญอาจจะแบบ ผ่านผ่านศึกมาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ นี่รุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงนะ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เหรียญนี้ผมเปิดไว้หนึ่งร้อยบาทนะครับเปิดไว้หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะมีใครมีมุมไปต่อก็จัดได้เลยนะครับใครสายหลวงปู่หงนะ นะครับน่าจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะ อ่ะเปิดไว้ร้อยเดียวนะครับสำหรับหลวงปู่หงนะครับ รายการต่อไป สักครู่นะครับเมื่อกี้ผมบอกราคาหลวงหลวงพ่อขอมผิดไปนะครับ เหรียญที่ห้าสิบบาทคือเหรียญนี้ครับ นี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวครับ นี่ เหรียญนี้เปิดไว้ห้าสิบบาทครับจังหวัดสุพรรณบุรีแท้ด้วยเป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะครับเป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะ นี่ แบบนี้เลยครับหลวงพ่อขอม เหรียญแท้ด้วยนะครับพศสองศูนย์ครับ ปีสองศูนย์นะครับ นี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับ ใช่ไหมวะแป๊บนึงอ่านก่อน อ๋ออันนี้ชื่อเต็ม อ่ะ สวยมากเลยนะพี่ๆดูดิ พระสมัยก่อนนี่เนื้อสวยสวยนะครับดู อันนี้เปิดไว้ห้าสิบบาทนะครับ เปิดไว้ห้าสิบบาทนะ รายการต่อไปนะครับ อ่ะขอแก้ข่าวเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เปิดไว้ที่หกสิบบาทครับ เหรียญนั้นห้าสิบเหรียญนี้หกสิบบาทนะครับ แท้แท้ทั้งคู่นะครับ ผมอยากรู้ราคากลางเหรียญนี้มากเลย ผมรู้สึกว่ามันจะแพงอ่ะ ผมคลับคล้ายคลับคลาว่าเหรียญนี้แพงนะ ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ รายการต่อไปคือเหรียญไพลีพินาศนะครับ ปีสี่สี่เท่าไหร่ไม่รู้อะปีสี่ห้านะครับ นี่ออกวัดบวรนะครับ เหรียญไพลีพินาศนะ ผมเห็นเขาขายเหรียญละเป็นร้อยเลยนะ เห็นช่องใหญ่เขาขายเหรียญเหรียญละร้อยอ่ะนะครับ แต่เหรียญนี้ผมเอาไปสามสิบบาทเท่านั้น แท้ด้วย ออกวัดบวรนะครับ นี่ปีสี่ห้านะครับ วัดบวรนิเวศนะนะครับ เฮ้ยวัดวัดบวรหรือวัดสัมพันธวงศ์วะจำไม่ได้สองวัดนี่แหละ ไม่วัดบวรก็วัดสัมพันธวงศ์ครับ โอ้จำปีไม่ได้จำวัดไม่ได้ มารายการหนึ่งครับ รายการสุดท้าย รายการนี้ครับ รายการนี้คือสมเด็จปกโพออกวัดราชนัดดาหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เป็นเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ พี่ๆก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะ ช่องสายตรงหลวงพ่อกวยเขาก็เคยเอามาปล่อยนะครับ บางองค์ก็มีเม็ดแร่เม็ดพลอยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ เนี่ย ปีหนึ่งสองนะครับ แต่ราคาเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ ไม่ประมาณสี่ร้อยนะครับ ประมาณสี่ร้อยจนถึงเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นพี่ๆเขาประมูลในช่อง TikTok นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับ หมายถึงราคาประมูลนะนะครับ แต่ถ้าดูในเว็บอาจจะอยู่ประมาณสี่ร้อยนะครับ ถ้าดูในเว็บจะอยู่ประมาณสี่ร้อยนะ นี่ แต่องค์นี้เอาไปเท่าไหร่ดีวะ ขอห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ ขอห้าสิบบาทนะนะครับ อันนี้ออกวัดราชนัดดานะครับ ปีหนึ่งสอง เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ วันจันทร์นะนะครับ ใครเกิดวันจันทร์ก็รับไปได้นะครับ เป็นพิธีหลวงปู่โต๊ะรวมปลุกเสกนะนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่ๆ พระอาจจะดูเหมือนน้อยนะนะครับ แต่จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูในไลฟ์สดแล้วกันเนาะนะครับ บางองค์ก็ไม่ค่อยอยากเอาขึ้นสักเท่าไหร่นะ อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรูปบานนี้นะครับ ผมเอาที่เก้าสิบบาทนะครับ รูปหลวงพ่อกวยนะครับ ขอเก้าสิบบาทนะครับ แท้ด้วยนะ มีเลขโค้ดด้วยเห็นไหมตอกเลขโค้ดด้วยนะครับนี่ตรงนี้ นี่บานใหญ่นะครับเก้าสิบบาทนะครับ แท้จากวัดเลยนะครับอ่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ ก็ก็แคปรูปส่งมาทางบ้านเขียวผมได้เลยนะครับนะกติกาเดิมนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ พระราคาเบาๆนะครับ ถ้าพี่ๆมีมีมุมไปต่อก็จัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าได้ได้แค่องค์สององค์นะครับ พี่ๆก็สามารถฝากไว้กับผมก่อนได้นะครับนะ เดี๋ยวไลฟ์สดครั้งต่อไปเนี่ยผมมีพระหลวงพ่อกวยมาเยอะมากนะครับ รอบต่อไปนะไม่ใช่รอบนี้รอบนี้มีน้อยนะครับ รอบต่อไปเนี่ยได้หลวงพ่อกวยมาเยอะมากมากเลยแหละนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดวันพุธครับ เดี๋ยวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ